สวัสดียามค่ำครับผมมีของเก่าๆที่สวยนะครับ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ นำมาออกคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ท่านใดที่แวะเข้ามารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพระเก่ายอดนิยมบ้านๆ อี พี ที่สี่สี่ห้า ช่องทางการติดต่อก็เช่นเดิมนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่และยังไม่ทราบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ทักหรือโทรเบอร์นี้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์ไม่ขึ้นสแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับ เข้าไลน์นะครับทุกท่าน พระเก่าสวยบ้านๆครับ หลากหลายรายการนะครับ สุดยอดหายากนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญยอดนิยมของวงการนะครับปลดจากคอมาเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เคยมีคนมาให้เท่าไหร่ก็ไม่ปล่อยนะครับ เหรียญยอดนิยมหลวงพ่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีศูนย์แปดครับ เป็นเหรียญยอดนิยมบล็อกผ่าปากครับ เนื้อทองแดงนะครับ ปีศูนย์แปด ให้ชมชัดๆนะครับ ความสวยและ เก่ามากครับ เหรียญ เนื้อทองแดงสวยคมชัด หลวงปู่ทวด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ ปีศูนย์แปด เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ หายากมากนะครับ นานๆมาทีครับ เหรียญเก่ายอดนิยมครับ หลวงปู่ทวด เลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปด และที่หายากมากๆนะครับ ต้องยกให้เหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญฉลุ ลายโบราณนะครับ ไม่เคยเจอนะครับ ศิลปะแบบนี้ครับ เหรียญพระลีลายี่สิบห้าศตวรรษ ปลุกเสกพิธีใหญ่ปี สองพันห้าร้อย ครับ ลวดลายการแกะลายฉลุนะครับ ศิลปะชั้นครูนะครับ ศิลปะสวยงามมากครับ เหรียญฉลุ พระลีลายี่สิบห้าศตวรรษครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ เก่ามากๆครับ แม้แต่ลายกระหนกด้านล่างนะครับ ยังสวยเก่าคมชัด ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ เหรียญพระลีลายี่สิบห้าศตวรรษครับ ศิลปะโบราณครับ ในการออก แกะลายฉลุครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญพระนเรศวรนะครับ ออกศึกนะครับ เผด็จศึกนะครับ จังหวัดพิษณุโลกปีศูนย์เจ็ด เหรียญพระนเรศวรเผด็จศึกปีศูนย์เจ็ด เนื้ออัลปาก้าครับ สภาพเก่าๆสวยๆคมๆครับ เหรียญพระนเรศวรเผด็จศึก สวยงามมากนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นำไปคล้องใช้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ เหรียญพระนเรศวรเผด็จศึก ปลุกเสกพิธีใหญ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกครับ เมื่อปีศูนย์เจ็ด เกจิเก่าๆนะครับ มาพุทธาภิเษกเยอะมากครับ พิธีจักรพรรดินะครับ สวยงามครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ มาใหม่ล่าสุดมีน้ำหนักนะครับ พร้อมกับมวลสารเก่าสวย พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆ มวลสาร เพียบนะครับ งดงามนะครับ องค์ที่หนึ่ง พระสมเด็จ เนื้อเก่ามากครับ เดิมๆนะครับงดงามนะครับ มาใหม่นะครับไม่เคยเจอนะครับเนื้อหามวลสารเก่าแบบนี้นะครับ อดีตนายทหารเก่านะครับ ปลดประจำการมานานแล้วนะครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมบ้านๆองค์ที่หนึ่งครับต่อไปเป็นองค์ที่สองครับ เนื้อสวยงามครับพระสมเด็จ เนื้อเก่ามากครับองค์ที่สอง มีรอยเลี่ยมใช้นะครับด้านหลังจะมีคราบความเก่านะครับรอยเลี่ยมใช้เก่าพระสมเด็จ องค์ที่สองครับพระเก่าสวยยอดนิยมครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งเก่า มากๆครับ งดงามนะครับองค์ที่สอง ขอบข้างก็เดิมๆครับ และที่หายากอีกหนึ่งรายการนะครับไม่เคยเจอเช่นกันนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อออกชมพูอ่อนๆนะครับเป็นพระยอดขุนพลขาโต๊ะสามชั้น สมเด็จวัดระฆังครับ พิมพ์โบราณนะครับงดงามมากๆครับและสวยงามคราบแป้งโรยพิมพ์ยังอยู่นะครับ เป็นหนึ่งในตระกูลพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่หายาก และมีมวลสารหลากหลายชนิดนะครับ เก่ามากนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับพระแบบนี้พบเจอได้ยากมากนะครับ ที่สำคัญนะครับเป็นพิมพ์พิเศษสองหน้าครับ สมบูรณ์สุดๆครับพระสมเด็จยอดขุนพลขาโต๊ะสามชั้น เก่าเดิมๆนะครับพิมพ์สองหน้า ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับพระเก่าโบราณแบบนี้นะครับ พบเจอได้ยากมากครับส่วนใหญ่เจอแต่เจอแต่หน้าเดียวนะครับพิมพ์ยอดขุนพลขาโต๊ะสามชั้นวัดระฆัง สวยสมบูรณ์ครับองค์ที่สามของรายการต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่ครับ พระสมเด็จนะครับหกชั้นอกตันนะครับ พิมพ์หกชั้นยอดนิยมครับสมเด็จวัดเกตชโยครับอกตัน สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ พร้อมกับคราบเก่าเดิมๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระสมเด็จ ยอดนิยมครับ เนื้อแห้งเก่ามากครับ ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับความเก่า องค์ที่สี่ของรายการครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นเนื้อผงยานะครับมาใหม่ล่าสุดครับ เป็นพระชุดพิมพ์โบราณนะครับที่พบเจอได้น้อยมากนะครับพิเศษหลังภาษาจีนนะครับ โบราณมากครับเป็นเนื้อผงยาวาสนานะครับ วัดระฆังโบราณ หลังยันภาษาจีนครับกำกับไว้นะครับ สุดยอดหายากนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับเป็นองค์ที่ห้าของรายการครับ พระสมเด็จเก่าสวย ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับองค์ที่ห้าต่อไปก็เป็นองค์ที่หก พิมพ์สวยลึกคมชัดมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ พระสมเด็จเก่ามากครับองค์ที่หก ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง หก ชื่นชอบรายการไหนไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยลึกคมชัดองค์ที่หกครับ เด็ดๆเก่าๆนะครับทั้งรายการนะครับมาใหม่ๆนะครับทุกท่าน ต่อไปก็นะครับมีแต่พระเด็ดๆเก่าๆสวยๆนะครับหัวกะทิทั้งนั้นนะครับ อ๋อยังมีอีกหนึ่งองค์นะครับกิ่งโบราณนะครับวัดสุทัศน์ปิดท้ายรายการนี้นะครับด้วยพระกิ่งวัดสุทัศน์ เดิมๆนะครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ ผิวหิ้งนะครับ เจ้าของเดิมตั้งบูชาอยู่นะครับเก่ามากครับ องค์นี้เป็นกิ่งใบนะครับกิ่งใบวัดสุทัศน์นะครับสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ และเจ้าคุณศรีสนนะครับ สร้างไว้นะครับโบราณมากๆครับกิ่งเก่ายอดนิยมครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ครับกิ่งใบครับ เจ็ดเก้านะครับสภาพเดิมๆเก่าๆสวยๆปิดท้ายรายการนี้กันด้วยกิ่งเก่าโบราณองค์นี้นะครับไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทุกท่านสวัสดีครับผม